สวัสดีค่ะพี่ๆวันนี้นะคะ ก็มาพบกับช่องรพีของเก่าของสะสมนะคะ วันนี้มีมาให้พี่ๆชมทั้งหมด 25 รายการนะคะ 300 บาททุกรายการ 3 รายการขึ้นไปจัดส่งให้ฟรีไม่ถึง 3 รายการเก็บค่าส่ง 50 บาทนะคะ จัดส่งให้แบบ EMS นะคะ พี่ๆมีบริการเก็บปลายทางพี่ๆสามารถเลือกได้เลยนะคะ ว่าจะเก็บปลายทางหรือโอนยอดให้ช่องน้องระพีนะคะ นี่ก็คือช่องทางการติดต่อหากสนใจสามารถสแกน QR code เพื่อเพื่อนๆได้เลยนะคะ พี่ๆท่านไหนไม่ได้เล่นไลน์ไม่มีไลน์สามารถโทรมาปิดได้เลยที่เบอร์โทรศัพท์ 0816916282 นะคะ ช่องรพีของเก่าของสะสมยินดีให้บริการพี่ๆทุกคนนะคะ ฝากพี่ๆที่เข้ามาชมใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกดกระดิ่งให้ช่องน้องระพีด้วยนะคะพี่ๆเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆนะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปชมรายการแรกกันเลยนะคะ ไปกันที่รายการที่1นะคะพี่ๆเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆถ้าชอบถ้าถูกใจนะคะ เป็นรายการที่1นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่2นะคะพี่ๆก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆถ้าชอบถ้าถูกใจนะคะ เป็นรายการที่2นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่3เลยนะคะ รายการที่3ก็จะเป็นพระสมเด็จนะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าชอบถ้าถูกใจเป็นรายการที่3นะคะ อย่าลืมนะคะ ถูกใจรายการไหนรีบทักรีบโทรเข้ามาเลยนะคะ พี่ๆแจ้ง EP แจ้งรายการได้เลยนะคะ EP นี้เป็น EP ที่30แล้วนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่4นะคะ ก็จะเป็นพระซุ้มกอเลี่ยมตลับพร้อมใช้งานนะคะ ด้านหน้าด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆถ้าชอบถ้าถูกใจนะคะ เป็นรายการที่4นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่5นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะ เรียมกรอบพลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังมาให้พร้อมใช้งานนะคะพี่ๆด้านหน้าด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าชอบถ้าถูกใจนะคะ เป็นรายการที่5นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่6นะคะ ก็จะเป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าชอบถ้าถูกใจนะคะ เป็นรายการที่6นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่7นะคะ ก็จะเป็นพระสมเด็จนะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆถ้าชอบถ้าถูกใจนะคะ เป็นรายการที่7นะคะ อยากชมรูปภาพเพิ่มเติมรายการไหนสามารถแอดไลน์แจ้ง EP แจ้งรายการได้เลยนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่8นะคะ ก็จะเป็นพระคงนะคะพี่ๆด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าชอบถ้าถูกใจนะคะ เป็นรายการที่8นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่9เลยนะคะ รายการที่9ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยนะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าชอบถ้าถูกใจนะคะ พี่ๆเป็นรายการที่9นะคะ 300 บาททุกรายการ 3 รายการขึ้นไปจะส่งให้ฟรีไม่ถึง 3 รายการเก็บค่าส่ง 50 บาทนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ 10 นะคะ เป็นพระชัยวัฒน์นะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าชอบถ้าถูกใจนะคะ พี่ๆเป็นรายการที่ 10 นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ 11 เลยนะคะ พี่ๆก็จะเป็นรูปหล่อหลวงปู่ทวดนะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ พี่ๆถ้าชอบถ้าถูกใจนะคะ เป็นรายการที่ 11 นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ 12 นะคะ รายการที่ 12 นะคะ ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมนะคะ พี่ๆเรียมกรอบพลาสติกให้พร้อมใช้งานกันสวยๆเลยนะคะ ด้านหน้าด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ พี่ๆถ้าชอบถ้าถูกใจนะคะ เป็นรายการที่ 12 นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ 13 นะคะ ก็จะเป็นพระสมเด็จนะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ รายการไหนไม่ชัดนะคะ พี่ๆสามารถแอดไลน์แจ้ง EP แจ้งรายการขอรูปภาพชมเพิ่มเติมได้เลยนะคะ EP นี้เป็น EP ที่ 30 นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ 14 นะคะ ก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ เรียมตลับให้พร้อมใช้งานเลยนะคะ ด้านหน้าด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ พี่ๆถ้าชอบถ้าถูกใจนะคะ เป็นรายการที่ 14 นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ 15 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกันนะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าชอบถ้าถูกใจนะคะ พี่ๆเป็นรายการที่ 15 นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ 16 นะคะ รายการที่ 16 นะคะ พี่ๆก็จะเป็นพระสมเด็จนะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ พี่ๆถ้าชอบถ้าถูกใจนะคะ เป็นรายการที่ 16 นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ 17 เลยนะคะ พี่ๆก็จะเป็นพระนางพญานะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ พี่ๆถูกใจรายการไหนรีบทักรีบโทรเข้ามาเลยนะคะ จัดส่งแบบ EMS เลยนะคะ พี่ๆจัดส่งพัสดุทุกวันนะคะ ยกเว้นวันหยุดตามปฏิทินเลยนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ 18 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อสงฆ์นะคะ พี่ๆเก่าๆเลยนะคะ ถ้าใครชอบใครสนใจนะคะ เป็นรายการที่ 18 นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ช่องน้องระพีด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ รายการใหม่ๆนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ 19 นะคะ ก็จะเป็นพระปิดตานะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆถ้าชอบถ้าถูกใจนะคะ เป็นรายการที่ 19 นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ 20 นะคะ รายการที่ 20 นะคะ ก็จะเป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะคะเรียมตลับให้พร้อมใช้งานกันแบบนี้เลยนะคะพี่ๆด้านหน้าด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าชอบถ้าถูกใจเป็นรายการที่ 20 นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ 21 นะคะ ก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อไปนะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆ ถ้าชอบถ้าถูกใจนะคะ เป็นรายการที่ 21 นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ 22 นะคะ รายการที่ 22 นะคะ ก็จะเป็นพระสมเด็จนะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆ ถ้าชอบถ้าถูกใจนะคะ เป็นรายการที่ 22 นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ 23 นะคะ พี่ๆ ก็จะเป็นพระปิดตานะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าชอบถ้าถูกใจเป็นรายการที่ 23 นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ 24 นะคะ พี่ๆ ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อธรรมจักรนะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆ ถ้าชอบถ้าถูกใจนะคะ เป็นรายการที่ 24 นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ 25 เลยนะคะพี่ๆ รายการที่ 25 ก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าชอบถ้าถูกใจนะคะ เป็นรายการที่ 25 นะคะ ทั้งหมด 25 รายการก็จบลงแล้วนะคะ ถ้าชอบถ้าถูกใจรายการไหนรีบทักรีบโทรเข้ามาหาช่องน้องระพีกันได้เลยนะคะ 300 บาททุกรายการ 3 รายการขึ้นไปจัดส่งให้ฟรีไม่ถึง 3 รายการเก็บค่าส่ง 50 บาทนะคะ จัดส่งให้แบบ EMS มีบริการเก็บปลายทางหรือพี่ๆท่านไหนสะดวกโอนสามารถโอนกันเข้ามาได้เลยนะคะ นี่ก็คือช่องทางการติดต่อหากสนใจสามารถสแกน QR Code เพื่อเพื่อนๆได้เลยนะคะ พี่ๆท่านไหนไม่ได้เล่นไลน์ไม่มีไลน์สามารถโทรมาปิดได้เลยที่เบอร์โทรศัพท์ 0816916282 นะคะ ช่องระพีของเก่าของสะสมยินดีให้บริการพี่ๆทุกคนนะคะสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ไว้เจอกัน EP หน้าอีกนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ